ค่ะในวันนี้ก็จะมีจะมาเรียนเรื่องการ capture การ capture เนี่ยก็คือวิธีการ เชื่อมระหว่างกล้องนะคะกับตัวคอมพิวเตอร์นะคะเมื่อนักศึกษา capture ได้แล้วนะคะ ปรากฏว่ามันก็จะมีไฟล์ออกมานะคะซึ่งก็คือตัวนี้นะคะซึ่งได้ capture มาแล้วนะคะเราก็คลิกดูงานก่อนนะคะ คลิปตัวนั้นลงมานะคะวิธีลากก็คือให้ลากไปที่ไอคอนตัวรูปหัวลำโพงหัวลำโพงตัวนี้นะคะแล้วก็เช็คดู นะคะทีนี้สิ่งที่จะสอนก็คือ ให้ตัดภาพกับเสียงออกจากกันนะคะ สิ่งที่เห็นในหน้าจอนี้ก็คือสีขาวถ้าเราคลิกไปที่วิดีโอสองหมายความว่าเราทำอยู่ที่วิดีโอสองคลิกมาที่วิดีโอหนึ่งอยู่ที่วิดีโอหนึ่งทีนี้ในที่นี้เราจะทำอยู่ที่วิดีโอหนึ่งแล้วเราจะทำการ ตัดเสียงออกไปวิธีก็คือขั้นตอนที่หนึ่งคลิกไปที่คลิปขั้นตอนที่สองนะคะคลิกขวาแล้วหาคำว่า unlink ดูสิคะอยู่ตรงไหนชี้ให้อาจารย์เห็นหน่อยสิ ตรงไหนตึ๊ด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 นี่ตรงนี้นะคะ เมื่อคลิก unlink เสร็จนะคะเราก็เอาเมาส์ไปที่บริเวณว่างข้างๆแล้วก็กดคลิกเมาส์ที่ซ้ายมือครั้งด้านซ้ายนะครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็นตัวนี้ออกมาหลังจากนี้ก็คลิกไปที่ตัว audio ค่ะ แล้วก็ คลิกขวานะคะ แล้วก็ cut หรือ delete ก็ได้นะคะ หรือเคลียร์ก็ได้นะคะในที่นี้ให้นักศึกษาช่วยกดปุ่ม delete ที่ ตัวคีย์บอร์ดนะมันก็จะหายไปนะคะนี่ก็คือวิธีการเอาเสียงออกนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเพิ่มเสียงหรือจะเป็นภาพเฉยๆก็ได้นะคะคราวนี้ขั้นตอนต่อไปในการสอนก็คือจะสอนเรื่องการเพิ่มลด speed นะคะขั้นตอนแรกก็คือให้คลิกไปที่ตัวคลิปนะคะแล้วก็คลิกไปที่ด้านขวานะคะแล้วหาคำว่า speed duration นะคะ ก็จะได้ตัวนี้ออกมา ถ้า speed หนึ่งร้อยก็คือเป็นปกติทีนี้อยากให้นักศึกษาอ่ะลอง พิมพ์ตัวเลขห้าสิบค่ะ แล้วคลิกโอเคค่ะ แล้วปรากฏว่ายังไงคะคลิปมันยาวขึ้นหรือ ยาวขึ้นใช่ไหมคะอ่ะลองกดปุ่ม play ที่มอนิเตอร์ด้านขวาดูค่ะ มอนิเตอร์ด้านซ้ายก็คือตัวคลิปที่เป็น original ด้านขวาคือออกทีวี นะคะ สังเกตว่าเมื่อคลิปยาวขึ้นมันก็จะช้า ลงใช่ไหมคะทีนี้นี่คือวิธีการเพิ่มความยาวของคลิปอ่ะทีนี้กดปุ่ม stop นะคะอันนี้คลิกไปที่คลิปบ้างอ่ะนักศึกษาคลิกไปที่ตัวคลิปค่ะ อ่าตัวถ้าเป็นตัวไอคอนนี้ถ้าพูดว่าคลิปในไทม์ไลน์หมายถึงว่าตัวนี้นะคะอ่ะคลิกไปที่ตัวนี้แล้วก็คลิกขวาค่ะที่เมาส์แล้วไปที่ Speed Duration ค่ะ อ่าทีนี้จากห้าสิบให้คุณ อ่าพิมพ์สองร้อยค่ะ อ่าแล้วก็โอเคค่ะ นะคะสังเกตว่าคลิปจะสั้นหรือยาวลงคะ สั้นนะคะอ่าแล้วก็ สังเกตว่าถ้าสมมติว่าคุณเอาตัว ตัวนี้ที่เห็นเป็นเส้นฟ้าๆนี่ออกจากนอกนี้นะคะนอกในสิ่งที่เราไม่ได้ตัดต่อมันจะเห็นเป็นจอดำเพราะฉะนั้นเราต้องคลิกไปที่ตัวนี้นะคะ อ่าลองกดปุ่ม play สิคะว่าภาพจะออกมาเป็นไง อ่า มันก็จะกลายเป็นตัวนี้นะคะ ทีนี้นะคะ อาจารย์เห็นแล้วว่า มันสามารถที่จะตัดต่อในส่วนทำเป็นสองท่อนได้นะคะก็คือละครสั้น เสนอ ตัวนี้ระหว่างหนอนมันกระดึบกระดึบเนี่ย มันช้าใช่ไหมเราทำให้มันเร็วได้นะคะ ตั้งแต่ตัวนี้นะคะ เอาหนอนเริ่มต้นนะคะเราสามารถทำด้วยการคลิกไปที่ตัวคัดอ่ะคลิกไปสิคะ อ่าแล้วก็คลิกมาที่ตัวคลิปในไทม์ไลน์อ่ะตัด อ่า มันก็จะได้เป็นสองท่อนหลังจากตัดเสร็จทุกครั้งนะคะให้ไปที่ตัวลูกศรนะคะ ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเพราะว่าเราจะทำ speed ในช่วงที่สองให้มันเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะคลิกขวาค่ะ ใช้เมาส์คลิกขวาค่ะ แล้วกด แล้วก็ไปที่ Speed Duration ค่ะ แล้วพิมพ์เจ็ดร้อยค่ะ โอเคค่ะ อ่า ลองนะคะ ถ้าเราอยากจะเช็คงานก็ไปที่ตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะลองกดปุ่ม play ดูนะคะอันนี้ ตัวหนอนก็จะกลายเป็นหนอนที่เร็วแล้วเห็นไหมคะ ตัวคำว่าเรื่องเนี่ยอาจารย์ว่ามันเร็วไปเราก็สามารถที่จะ
ทำให้ช้า
ทำให้มันช้าได้นะคะ ตัวนี้อ่ะ ทำเหมือนเดิมก็คือไปที่กรรไกรค่ะ แล้วก็ตัดค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาเฉพาะคำว่าเรื่องก็ไปที่ตัวนี้ต่อนะคะ อันนี้เราเพื่อการทำงานง่ายเราต้องทำภูเขาให้กว้างขึ้นค่ะ นะคะ ตัวเรื่องเนี่ยอาจารย์จะทำให้มัน ให้มันนานขึ้นนะคะตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยว เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้นะคะ ประมาณนี้